สวมใส่แมสก่อนไหมคะ
ครับ
ก่อนที่พี่จะขึ้นไป
เวลา
ทำไมคะ
สบตาใครก็ไม่มีใครอยากจะสบตาเพราะว่านี่เป็นเพลงใหม่นะฮะ ที่เราเพิ่งแกะมา
เอาล่ะคะ
ไอเราก็เดินหาถึงไหนแล้วพี่ <laughs> ทุกคนรีบหลบหมดเลย
หลงหน้าหลบ
แต่ดีใจครับดีใจที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอทุกคนมากๆนะครับ
ค่ะ สวมใส่แมสก่อน
อยากให้สวมใส่แมสก่อน
ใช่แล้วค่ะ เล่นมุกเดิมไหม หยิบมาครั้งแรกต้องไม่ใช่ หายใช่ไหมอยู่ฝั่งนี้ปะคะอยู่ฝั่งนี้ค่ะไม่เห็นอยู่ฝั่งนี้อ่า ใช่เลยเหรอหรือว่าหยิบมาจะเป็นแบบหัวจงหัวใจ mini heart อย่างเงี้ย
เขาจำกันได้หมดแล้วใช่ครับเขาจับทางได้หมดแล้ว
เอาเหรอ โถ โอเคก็แน่นอนว่าหลายคนอาจจะอยากรู้เคล็ดไม่ลับเรื่องของการดูแลตัวเองเนาะโหช่วงนี้ก็ทำงานเยอะ
ครับผม
ก็ได้รางวัลชีวิตไปเยอะแยะมากมายเนาะ
ครับหนึ่งรางวัลเลยนะครับผมที่ภูมิใจมากๆก็คือ
นะคะ ค่ะ
Popular Vote นะครับผมที่มาจากแฟนๆทุกคนเลยนะครับก็อยากจะ
อืม
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาแล้วก็คอยให้กำลังใจและ support กันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อัตโรมือด้วยแฟนคลับน่ารักที่สุดตบมือด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างเลยนะคะก็แน่นอนแฟนคลับ
ครับผม ครับ
หนาแน่นขนาดนี้เพราะว่าคุณเองน่ารักด้วย
ขอบคุณครับจะบอกว่า
เนาะนะคะ
ครึ่งชีวิตของผมเนี่ยอยู่กับแฟนคลับทั้งนั้นเลยนะ
อืม เหรอคะ สุดยอดมากเลยอ่ะเห็นไหมน่ารัก
จริง ครับ
อืมอ่ะตอนนี้เรากลับมาเขินเลย
เขินอยู่นะ พูดเองก็เขินเองอยู่
พูดเองก็เขินเอง
ครับ
เห็นไหมคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นธรรมชาติดูเป็นธรรมชาติแล้วก็น่ารัก
ขอบคุณครับ
เออแบบนี้นะคะแฟนคลับถึงเหนียวแน่นแบบนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองกันนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าทำงานก็ค่อนข้างเยอะออกอีเวนต์อีกอะไรอีกนะคะเรียกว่าคิวงานของคุณตอนนี้แน่นมาก
ครับผม ครับ ครับ
แน่นสุดๆเลยอย่าลืมแบ่งเวลามาให้ยูเรนัสคลินิกด้วยนะคะ
ครับ ต้องมาครับถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาว่างสักชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า ค่ะ
ก็จะเข้ามาบำรุงผิวบ้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ต้องใช้ร่างกาย
ค่ะ อืม
ก็จะแวะเข้ามา
อืม
แบบว่าเราบางทีเรากำหนดไม่ได้ว่าเราต้องไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่แล้วอย่างนี้ตัวที่รู้สึกชอบเลยอย่างรูปร่างก่อนละกัน
ครับ ครับ
ทำตัวไหนของยูเรนัสคลินิกบ้างคะ
ที่ยังติดใจอยู่จำชื่อเครื่องไม่ได้
ไลโปใช่ Lipo Fat ไหมเพราะว่าทีมงานบอกมาใช
ที่สลายไขมันที่สลายไขมันใช่ไหมฮะ
่ ใช่ค่ะตัวนั้นคือ
รู้สึกว่าเพลินดีฮะเพลินดีกลับไปก็รู้เรื่องเหมือนกัน
อืม
ปวดหน้าท้องเกร็งหน้าท้องนะครับผมเพราะเครื่องนี้เนี่ยเทียบเท่ากับการซิทอัพเนี่ยสามหมื่นครั้งเลยนะฮะ
อ่า ใช่แล้ว
ต่อสามสิบนาทีเอง
อืมแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รวบตึงรวบรัดตัดตอนได้ดีมากๆสำหรับใครที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาอย่างคุณเข้มบอกว่าเอออย่างน้อยแบบมีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเข้ามานอนทำชิวๆเนี่ยสามสิบนาทีกับเครื่อง
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
Lipo Fat เพราะบอกเป็นนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยปลอดภัยมั่นใจทุกๆตัวเครื่องของทางยูเรนัสคลินิกของเราเนี่ยก็ผ่านอย.ไทยมาแล้วนะคะแล้วก็ต่างประเทศด้วยเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าเครื่องตัวนี้มันจะไปช่วย
ครับ อื ม ครับ ครับ
เรื่องของระบบเผาผลาญและนะคะแล้วก็สลายไขมันด้วยแล้วก็ช่วยสร้างซิกแพคได้เทียบเท่ากับเราซิทอัพสามหมื่นครั้ง
ครับ อืม อ่าและยิ่งยิ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่คนแข่งขันกันออกกำลังกายเยอะมากๆและก็เป็นยุคแห่งความขี้เกียจออกกำลังกายก็มีมากๆเหมือนกัน
อ่า ใช่ ก็มีก็มี
ครับผม
หลายคนก็อยากจะโชว์รูปร่างหุ่นแล้วก็
ครับอยากโชว์แต่ขี้เกียจออก
ขี้เกียจออกก็แวะมานี่เลยง่ายๆแต่ว่าพี่นุ้ยอยากจะบอกว่านอกเหนือจากตัวตัวเทคโนโลยีพวกนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องของรับประทานอาหารด้วยนะ
ครับผม เรามีทางลัดให้ ครับ ดูแล ครับผมควบคู่กันไป
เพราะบางท่าน เออเพราะบางทีบอกว่าเออมาออกกำลังเออเขาเรียกว่านะมาทำทรีทเมนต์กับเราแต่กลับไปปุ๊บอ่ะทุเรียนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องดูแลเรื่องของการควบคุมอาหารควบคู่กันไป
ครับ ครับผม ควบคู่กันไป
มันถึงจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีนั่นเอง
ครับ
เนาะนะคะอ่ะนอกเหนือจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวพี่นุ้ยแนะนำอีกหนึ่งตัว
ครับ
ก็คือเป็นทรีทเมนต์ที่เรียกได้ว่าเพิ่งนำเข้ามาสดๆร้อนๆเหมือนกัน
อืม
กับตัว อาร์ ดี
ครับ
อ่า เรโซเลดี้ตัวนี้เขาบอกว่าอาจจะเหมาะสำหรับจริงๆเหมาะทุกเพศทุกวัยแหละเออแต่ว่าเน้นเรื่องของการสลายพวกเซลลูไลท์
ครับ อ่า
อ่าสำหรับพวกผิวเปลือกส้มอะค่ะใช่
เปิดส้มเราจะเจอตามหลังขาของเรา
อ่าใช่เวลาแบบว่าเราใส่สั้นอาจจะไม่มั่นใจมันจะเป็นผิวคลื่นๆอ่าตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ช่วยลดการบวมน้ำ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับผม อ่า
อย่างทานเค็ม
ครับ
อ่าหรือว่าทานอาหารรสจัดแน่นอนว่ามันจะไปแบบ ระบบเผาผลาญมันจะไม่ดีถ้าเกิดเราทานเค็มเยอะๆหรือว่าโซเดียมเยอะๆอะไรแบบนี้ตัวนี้ช่วยได้นะกับตัวอาร์
ครับ อืม
ดี นะคะตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็นโปรแกรมสลายไขมันที่สะสมแล้วก็กระชับสัดส่วนให้หุ่น firm เฉพาะจุด
ว้าว
อ่า
ไม่มั่นใจตรงไหน
ต้นแขน ใช่
เข้ามารักษาตรงนั้น
ตรงนั้นเลยถูกต้องอันนี้เป็นตัวเครื่องอีกตัวเครื่องนวัตกรรมหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะคะว่างๆก็แวะไปทดลองได้สำหรับตัวใหม่เนาะเอาล่ะพูดถึงหุ่นไปแล้วดูแลเรื่องผิวหน้ายังไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ คือ อย่างที่แฟนคลับทุกคน
ค่ะ
รู้เนี่ยแล้วก็ทราบเข้มถ่ายละครหรือว่าทำงานเจอกับสปอตไลท์เจอกับแสงแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแน่นมากๆหนักหน่วงมากๆนอกจากการทำทรีทเมนต์แล้วก็จะมีในเรื่องของเลเซอร์
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ต้องเข้ามาเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาครับหรือว่าพี่มีอะไรแนะนำไหมฮะ
ค่ะ ตัวนี้มีแนะนำเลยสำหรับตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วยเรื่องของการฟื้นฟูผิว
อืม
นอนสบายชิลๆเลยนะเพราะตัวนี้ก็เลยว่าตัวคูเซล
ครับ คูเซล
ใช่ มันจะช่วยทำให้ผิวเราเย็นสบายแล้วเขาจะช่วยผลักวิตามิน
อืม โอ้โหนี่
เข้าไปสู่ผิวหน้าเรา
เดินจากที่จอดรถเข้ามาในห้างถือว่าแสบๆมาเลย
แสบมาเลยร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนมากเราต้องมาเขาเรียกว่ามาเติมให้เขาหน่อยให้ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อย
ใช่แล้ว ใช่ไม่ขาดน้ำ
จะ ครับจะได้มีแรงในการช้อปปิ้งต่อๆไป
อืม ใช่แล้วแล้วก็ผิวหน้าคือดูแบบออร่าเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำรวมถึงแล้วเนี่ยเขาเคลมกันว่าเจ้าเครื่องตัวคูเซลตัวทรีทเมนต์ตัวเนี้ยตัวดังของทางยูเรนัสคลินิกนะที่ดารานักแสดงหรือว่าเซเลบหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าแบบมันสบายผิวแล้วเนี่ยมันช่วยผลักวิตามินเนี่ยลงลึกสู่เซลล์ผิวชั้นลึกของเราได้ดีเทียบเท่ากับการที่เราทาครีมหนึ่งร้อยเท่า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ทำหนึ่งครั้งเทียบเท่ากับการทาครีมหนึ่งร้อยเท่า
อืม อืม
คือมันจะดีขึ้นเลยแล้วคือถ้าเกิดเราหมั่นเข้ามาทำเนี่ยบอกเลยว่าผิวหน้าคือมันจะฟูคือมันจะแบบโอ้พูดไม่ถูกคือมันดีเลยอ่ะ
ครับ คือจะแข็งแรงได้แบบเห็น่ได้ชัดเลย
ใช ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็เป็น
อืม เราก็จะหมดกังวลในเรื่องของปัญหาผิวแห้งผิวมีเดี๋ยวต้องไปเจอเป็นแดดเป็นกระเป็นอะไรก็คลายกังวลไป
อืม ถูกต้องนะคะก็ตอนก่อนอื่นต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาผิวหน้าแบบไหน
ครับ
เพราะบางทีเรามองกระจกปุ๊บอุ้ยหน้าเราโอเคอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยปัญหาผิวลึกๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ครับ ครับ
แนะนำเลยนะคะวันนี้เราเปิดบริการอยู่สำหรับในส่วนของการตรวจวิเคราะห์เชิงลึก
อืม ครับ ครับ
อ่ะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยเครื่องจานัสโปรที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเจ้านี้แหละค่ะที่ตั้งอยู่ตรงนี้สี่เครื่อง
อ๋อ ครับผม ใช้เวลานานไหมครับที่ไปนั่งตรงนี้พี่
แป๊บเดียวหนึ่งนาทีกับการตรวจ
หนึ่ง รู้เลยว่าเรามีปัญหาเรื่องไหนเกี่ยวกับใบหน้าของเรา
ใช่ ใช่ ถูกต้องเออเห็นไหมดีไหม
เพราะ บางคนผิวผิวแห้งผิวมันผิวผสม
ค่ะ ค่ะ
มีครบเลย
มีครบมันจะบอกได้เพราะว่าบางคนเข้าใจว่าอุ้ยเราอาจจะเป็นคนผิวมันแต่ว่าพอมาตรวจแล้วอาจจะเป็นคนผิวผสมก็ได้หรือว่ามีกระมีฝ้าที่มันอยู่ชั้นใต้ผิวของเรา
ครับผม อืม ครับ
ถ้าผ่านไปสักสองสามเดือนมันอาจจะปะทุขึ้นมาเป็นฝ้าหรือว่าเป็นกระ
อ๋อ
คือป่านนั้นเราไม่รู้แล้วว่าพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องไปหาซื้อครีมไป
ครับ
เลเซอร์คือมันยุ่งยากมัน
รักษาได้แต่จะรักษายาก
อ่าใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นในการดูแลตัวเองตั้งแต่วัยเยาว์
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เลย
แล้วก็ตรวจตรงนี้ถึงจะได้รู้
ตัวตรงนี้รู้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนาะหนึ่งนาทีแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องนี้มันติดตั้งมาระบบในเรื่องของเอ่อการแอนตี้ไวรัส
ครับผม
อ่าอยู่แล้วฆ่าเชื้อไวรัสได้เลยนะคะเก้าสิบเก้าจุดเก้า
เอ่องั้นใครที่จะเข้ามาตรวจเนี่ย
อืม
คลายกังวลได้เลย
ใช่แล้วยังไม่พอนะทาง
ยังไม่พออีก
ยังไม่พอเพราะว่าทางผู้บริหารของเราเนี่ยใส่ใจและเขากลัวมากๆเลย
อืม ครับ
นะคะเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยในยุคนี้เนาะก่อนที่จะถอดแมสแล้วก็ตรวจผิวหน้า
อ๋อ ครับผม
จะทำการเช็ดด้วยแอลกอฮอล์
อ๋อ
อีกรอบหนึ่งค่ะซ้ำเข้าไป
ครับ อืม
แล้วก็ถอดแมสแค่แป๊บเดียวหนึ่งนาทีแล้วก็เครื่องมันจะถ่ายภาพเป็นช็อตช็อตประมาณสี่ช็อตด้วยกัน
ครับ ครับ อ๋อ
มันจะเห็นทุกมุมของเราเลยแล้วก็เห็นถึงชั้นผิวลึกของเราด้วย
ครับ เชื้อโรคเชื้อโรคยังไม่ได้ทำงานเลยเสร็จซะแล้ว
เสร็จแล้วใช่
กำลังจะพุ่งมาเลย
พุ่งมาเลยปุ๊บอ่ะ
เอาเสร็จซะแล้ว
ตรวจเสร็จแล้วใช
โดน่ฆ่าซะแล้ว
ถูกต้องค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยที่อยากจะเข้ามาตรวจผิวหน้ากับทางเราวันนี้ตรวจฟรีเดี๋ยวให้คุณเข้มเชิญชวนนิดนึงแล้วกันเนาะตรวจฟรีค่ะ
ครับ ครับ อืมเอ่อใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับผมยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่กล้าที่จะเดินเข้าถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชายนะครับไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาในคลินิกเพราะกลัวคนจะมองแบบนู้นแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าวันนี้
อืม อืม
เรามีนะครับผมให้คุณได้ทดลองเลยว่าคุณจะได้รู้ข้อดีและข้อเสียในใบหน้าหรือว่ารูปร่างของตัวเองยังไงนะครับผมก็สามารถเข้ามาทดลองกันได้เลยครับผม
อืมนะคะเชิญชวนแบบนี้แล้วก็สามารถแวะกันเข้ามาได้นะคะรวมถึงถามนิดนึงละกันหลายคนบอกว่าอุ้ยตอนนี้หนูเลือกไม่ถูกเลยคือใบหน้าก็อยากจะดูแลหุ่นก็อยากจะดูแลแต่ว่าบางท่านอาจจะโฟกัสไปที่หุ่นอย่างเดียวหรือบางท่านอาจจะโฟกัสไปที่ใบหน้าอย่างเดียวอย่างคุณเข้มล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเรื่องของการดูแลหุ่น
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ ใบหน้า
ครับผม
ให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากัน
เท่าเท่ากันเลยครับผมเข้ามาที่นี่นะผมก็จะดูแลพร้อมกันไปเลย
ดูแล เท่าๆกันเลยเหรอคะ ค่ะ
ทำทั้งในเรื่องของตัวสลายไขมันแล้วก็จะนวดทรีทเมนต์หน้าทำเลเซอร์มันสามารถทำได้พร้อมกันไปเลย
ค่ะ อืม อ่า
ทำควบคู่กันไปสำคัญทั้งสองอย่างนะครับผมเราจะไม่หนักไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อเสียในจุดไหนอยากจะแก้จุดนั้นก่อน
ค่ะ อืม
ลองเข้ามาทำแล้วมันเห็นผลอยากจะเพิ่มเติมไปที่สัดส่วนอื่นก็สามารถได้เลยครับ
อืมก็คือสามารถปรึกษาเรามีทีม consult ให้คำปรึกษาคำแนะนำกันอยู่แล้วก็แวะเข้ามาได้นะคะเอาล่ะก็ถือว่าวันนี้มาที่
ครับ ครับ
grand opening ที่สาขาที่นี่ด้วยกับยูเรนัสคลินิกสาขาที่เซ็นทรัลพิษณุโลกตรงนี้
ครับ ครับผม
ขึ้นไปที่คลินิกของเราเป็นไงบ้างเพราะจริงๆไปหลายที่มากๆไปหลายคลินิกถูกไหมไปหลายสาขา
ผมจะบอกครับ ทุก ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะครับผมคือความสะอาดความปลอดภัยนะครับผมคือเราเดินเข้าไปเรารับรู้ได้เลยนะครับผมเพราะว่านี่เพราะว่าทุกที่นะครับผมของยูเรนัสเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาฆ่าเชื้อทุกวันนะครับผมฆ่าเชื้อทุกวันแล้วทุกคนเข้าไปได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมห้องข้างในก็อยู่สบายสบายเลยแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
คนต้อนรับก็ดูแลดีมากๆนะครับผมแล้วก็ให้เขาเรียกว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับความงามได้ดีมากๆนะครับผมประทับใจทุกอย่างเลยครับ
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงว่าต้องบอกว่าจริงๆหลายๆสาขาของเราเนี่ยการตกแต่งอาจจะแตกต่างกันไป
ครับผม
แต่ว่าเรื่องของการบริการแล้วก็ความสะอาดความปลอดภัยรวมถึงแบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วน
ครับผม
ไม่มาปนกันนะคะเพราะหลายท่านบอกว่าโอ้โหกลัวแบบว่าอยากจะเอ่อได้ยินเรื่องราวของเตียงข้างๆอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่มีทางเด็ดขาดเพราะของเรามีเป็นห้องนะคะหนึ่งห้องแต่ว่าต่อหนึ่งหนึ่งท่านผู้เข้ามาใช้บริการเท่านั้น
อ่ะ ครับผม ครับ อ่าหนึ่งท่าน หนึ่งท่านต่อหนึ่งห้อง
หนึ่งท่านต่อหนึ่งห้องเท่านั้น
สาขานี้ห้องเยอะมาก
เยอะมากเข้าไปอย่างเขาวงกตตุ๊ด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 เออ
ๆครับผม ออกมาสวยเลย
ออกมาสวยเลยออกมาหล่อเลยอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถเดินทางขึ้นไปอยู่บริเวณชั้นสองนะคะส่วนบริเวณด้านหน้าโรบินสันของเราได้นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่บอกแล้วแหละว่านำเข้ามาทุกๆนวัตกรรมของเราเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาด้วย
นะครับ ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็ได้รับการรับรองมาแล้วจากอย.
ครับผม
ไทยอย่างถูกต้องเนาะและก็ของต่างประเทศด้วยมั่นใจได้มีทีมแพทย์ด้วยนี่คุณเจอแพทย์ด้วย
ครับผม ครับผม
มีทีมแพทย์อยู่ที่คลินิกของเราด้วย
ถูกต้องครับการันตีนะครับผมสิบสองสาขาแล้วนะครับผมณตอนนี้แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆผม
อืม อืม ใช่แล้วอ่ะพูดขนาดนี้งั้นก็อวยพรอะไรให้ยูเรนัสคลินิกเลยแล้วกันอ่ะ
ครับ ผมก็รอออกไปทุกสาทุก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 สาขาของยูเรนัสเลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมอวยพรให้กับยูเรนัสนะครับคลินิกขอให้อยู่คู่คน
ค่ะ
ไทยแบบนี้ไปนานๆมีทุกสาขาเลยนะครับผมแล้วก็ที่จังหวัดบึงกาฬบ้านผมนะครับผมก็ยังมียังมีที่อยู่
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดว่าอยากไปเปิดนะครับ
อืม
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญบึงกาฬเนาะ
เผื่อผมกลับไปจะได้ใช้บริการได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากอยากจะให้มีครบทุกจังหวัดเลย
ที่นั่นได้เลย อืม
อยากเข้าที่ไหนใครใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปดูแลตรงนั้นได้
เอออันนี้ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณแทนทีมผู้บริหารของทางยูเรนัสคลินิกนะคะกับคำอวยพรนะคะเช่นกันขอให้คุณเข้มเฮงๆปังๆเรียกว่าก็ดังอยู่แล้วก็ดังออกไปนอกโลกไปนอกจักรวาลไปเลยดีไหมคะมีเอฟ
ครับ ครับผม ครับผมขอขอให้มีอีเวนต์คู่กับยูเรนัสทุกๆทุกๆงานก็โอเคแล้วครับ
ซี อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วก็รีบจดนะคะเหล่า เอฟ ซี หรือว่าใครใดๆนะคะเอ่อหลังจากจบอีเวนต์วันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเจอกับคุณเข้มต่อกันได้เลยนะคะที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดนะคะวันที่เจ็ดสิงหาคมค่ะแล้วก็
ครับ
สิงหาคมมีสองอีเวนต์เลย
ครับผม
มีสองที่นะคะก็คือวันที่เจ็ดสิงหาที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
สิงหานะคะ Thank you Party นะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ วี ไอ พี แขก วี ไอ พี จะได้ใกล้ชิดกับเหล่าดาราแบบนี้แล้ว
ครับ ยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดสิงหาใช่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง
ครับ อื
นะคะลาดกระบังเนาะไปไปได้ที่บริเวณด้านหน้าคลินิก
ม ครับ
นะคะนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดก็แค่สิงหาคุณก็นี่เลย
ครับผม
สองที่เลย
แล้วก็ต่อต่อไป
ดีไหมคะต่อต่อกันไป
ครับ
จะเจอกันได้นะคะ
เหมาซื้อได้เลยนะฮะทั้งสิบสองสาขาก็เหมาซื้อได้เลยผมไปได้ทุกที่ครับ
เออ ใช่แล้ว ไปได้ทุกที่แล้วต้องบอกว่าโปรดีด้วยนะเวลาเราจัดอีเวนต์แบบนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นแต่เพียงแค่เก้าร้อยบาทเฉลี่ยเป็นวันวันละแค่สามสิบบาทเท่านั้นเนาะก็ใครสนใจก็แวะกันมาได้ปรึกษาขอคำแนะนำกันได้เอาล่ะวันนี้เต็มที่มากกับหนุ่มคนนี้นะคะคุณเข้มหัสวีร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปได้ทุกที่ ครับ อืม ครับ ขอบคุณคร
ปรับมือ
บ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณเข้มอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพราะว่ายี่สิบแปดเหรอคะสรุปอัปเดตมาเป็นยี่สิบแปดนะคะอ่ะ
อ่า